สวัสดีครับชาว gaming ทั้งหลายนะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมารีวิวเจ้าคอมเครื่องนี้กัน ก็เป็นคอมเครื่องแรกในชีวิตของผมเลยนะครับ ก็ทำงานเก็บเงินมานะ แล้วก็จัดไป เพื่อมาเล่นเกมแล้วก็ stream เล่นๆนะครับ ถือว่าย้อนวัยในวัยเด็กนะ เพราะว่าตอนเด็กๆก็อยากมีคอมเล่นสักเครื่องหนึ่งถูกไหม ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับ ว่าเราจัดสเปคอะไรไปบ้างนะครับ มาซึ่งผมเองก็ไม่ค่อยเก่ง อย่าพูดคำว่าไม่ค่อยดีกว่า ไม่เก่งภาษาอังกฤษเลยดีกว่านะ แล้วเราก็มาดูกันว่าเดี๋ยวตัวนี้ผมจัดสเปคอะไรไปบ้างมันดี แบบหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับ เฉพาะตัว CPU นี้ งบอยู่ที่ประมาณ 33,000 33,000 นี้ยังไม่รวม พวกสายไฟ แต่งเพิ่มพวกหลอดน้ำนะครับ ก็เบ็ดเสร็จเบ็ดเตล็ดแล้วทั้งหมดนี้รวมทั้งหมดเซตนี้นะ ทั้งหมด 58,600 กว่าบาท เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าสเปคของ CPU ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับ เมมบอร์ดนะครับ นี่ เมมบอร์ดนี้ก็จะอยู่ที่ กี่บาทวะ เมมบอร์ดนี้จะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทไม่ว่าวัน ประมาณนะ เมมบอร์ด โอเค นี่นะครับเป็นของ ยี่ห้ออะไรวะ
ASUS
ASUS แปลด้วยนะอ้วน อ่านภาษาอังกฤษไม่ออก
เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกไม่รู้จักอ่ะ
CPU นะครับเป็น i5 i5 12 4000 นะครับ ไม่มี F อันนี้เพิ่ม ราคามา 1,500 บาทนะครับ ตาม ที่แปะลิงก์ไว้ให้เลย ครับแล้วเราก็มาต่อกันที่ power supply นะครับ 250 วัตต์ นะครับ ทางร้านแนะนำมาให้เป็นตัวนี้นะครับ ยี่ห้ออะไรก็ ดูกันเอาเองนะครับ อ่านไม่ออก <laughs> ลำบากมากเลยนะครับกับภาษาอังกฤษ แล้วเราก็เดี๋ยวไปต่อกัน นะครับกับ อะไรดี นึกก่อน อันนี้เป็น การ์ดจอนะครับของ RTX นะครับ 3060 Ti นะครับ ทางร้านบอกว่าแค่นี้พอ โอเคสำหรับเล่นเกม stream เล่นๆนะครับ ทางร้านแนะนำดีมากเลยนะครับ เราสามารถบอกสเปคได้นะว่าเราต้องการเอามาทำอะไรบ้างนะ แล้วอันนี้ก็เป็น แรมนะครับ แรมนี้ก็จะประมาณ 500 กิกหรือว่าเท่าไหร่ไม่รู้ 500 GB ครับ ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน นะครับ แรมนะครับเป็นของยี่ห้ออะไรก็ตามลิงก์เหมือนเดิมนะครับ <laughs> นึกไม่ออกนี่นะครับของยี่ห้อนะครับ ฟังผมรีวิวก็ฟังไปมั่วๆนะเพราะผมไม่ค่อยรู้เรื่องคอมเท่าไหร่แต่อยากมี <laughs> ถึงไอ้นี้ก็เป็นสายไฟที่เราสั่งเพิ่มมานะครับนี่2เส้นนี้ ราคาก็จะอยู่ประมาณ 2,500 3,000 นะครับ นี่2เส้นเส้นยาวกับเส้นใหญ่ นะครับ แล้วก็ระบบน้ำก็จะ ประมาณ 7,000 กว่าบาทเดี๋ยวจะแปะให้นะครับ ซึ่งเซตนั้นเนี่ยก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนี่จาก i HAVE CPU นะครับ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลย นะครับ ไฟสีเราสามารถเลือกได้นะเราก็ปรับเอาในคอมนะครับมีระบบปรับอยู่ในคอม นี่ก็คือคอมเครื่องแรกนะครับแล้วก็ของแถมที่ทาง i HAVE CPU ให้มาก็จะเป็นนี่เมาส์แป้นพิมพ์นะครับ ตังไปหมดกับคอมหมดแล้ว นี่นะครับแป้นพิมพ์ที่ได้ นะ เมาส์ที่ได้แล้วก็หูฟัง หูฟัง นี่นะครับหูฟัง
ได้จอมากี่นิ้ว
นะครับแล้วก็ ในงบ 58,000 นั้นเราจะได้จอ 31 จุดเท่าไหร่นะ 31.5 นิ้วนี่นะครับเป็นของ LG ระบบภาพ 2K นะครับนี่เห็นไหมครับ ปรับเข้าไป เต็มเต็มคาราเบลเลยครับ และ i HAVE CPU ก็ให้ เสื้อจากทางร้านนะจ๊ะ นี่ผึ่งให้หน่อย <laughs> บินหน้าสุดเลย นี่นะครับ i HAVE CPU โอเค แล้วก็จะมีอันนี้อีกอันหนึ่งเป็นตัวอะไรไม่รู้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะครับ และ i HAVE CPU ก็ยังจะแถมตัวปล่อย Wi-Fi นะครับ นี่นะ แต่ผมมีสายแลนแหละแต่ว่าเอาไว้กันไว้ นะครับเผื่อไว้ใช้กับโน้ตบุ๊กอะไรก็ได้ โอเคนะครับ
ก๊อฟซื้อโต๊ะกับ
แล้วก็
เก้าอี้มา
โต๊ะนี่โต๊ะก็ประมาณ 3,000 กว่าบาทลดราคานะ สั่งใน Lazada เนี่ย นะครับ Lazada ประมาณ 3,000 กว่าบาทเครื่องสำรองไฟ เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันอีกทีนึงนะ แล้วก็นี่เก้าอี้ gaming นะครับ เบ็ดเสร็จเบ็ดเตล็ดแล้วตกอยู่ที่ประมาณ 60,000 กว่าบาทนะทั้งชุดโอเคครับยังไงคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับไปดูการเล่น stream เกมแบบคนบ้านๆก็เล่นกันนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ